อันเดียวกันเซโย พบกับเซนะซังรังแฮโยแคทเกนทัวนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบ ประสบการณ์เบคอน เล่นสูงสุด 20 คน หาเซิร์ฟคนน้อยๆ
เข้ายังอ่ะ
กำลังเข้าขอหาเซิร์ฟคนน้อยๆก่อน เอ้ยไม่เจอ เหมือนคนเล่นเยอะแฮะ เจอแล้ว4 คนเข้ามาก็เป็น 6 คนแหละถ้ามีเปาเข้ามาก็เป็น6
เข้าแล้วครับ
มีเปาเข้ามาก็เป็น6
ใช้เตาด้วยนะ ใช่ไหม
ถ้าเปาเข้ามาก็เป็น6เฮ้ยมันมีแมปประสบการณ์พักผ่อนด้วย แล้วก็ประสบการณ์ดวงจันทร์ แป๊บนึงนะโอเคเข้ามาแล้ว ประสบการณ์พักผ่อน <laughs> คนดูประสบการณ์คริสต์มาสประสบการณ์ มือมันไปโดนอ่ะคือมันเลื่อนไปมันโดนเองเลยปาล์ม
ใช่
ลงเองก็ดี
อย่าเผลอไปกดนะ
เลื่อนเองแป๊บหนึ่งนะ
เมื่อกี้ประสบการณ์พักผ่อนหนูกับเปาเล่นกันไปแล้วนะ จะให้หนูพาผ่าน
อะไรเนี่ยเอ้ยพี่ว่าทำไมมันอันนี้มันบั๊กอะ
ไปเข้าซื้อ3 คนเลย
ทำไมมันบั๊ก บั๊กมีผู้เล่น1 คนอยู่ในนี้ เจ้าหมางง
ไม่รู้
ถ้าเจ้าหมาเข้าไปเจ้าหมากดออกก่อน
ออก
กดออกไม่ได้มัน แป๊บหนึ่งนะมันบั๊กไปเลย
ถ้างั้นก็เข้า4เลย
กดออกจากแมปแล้วก็กดหาแมปใหม่มันบั๊ก
ไม่เอา
โอเค น้องหมา วิน้องหมาเตี้ยกว่าอีก <laughs> ไป
เฮ้ยมันก็บักเหมือนเดิมอ่ะเอาไม่บักแล้ว
นี่ อ่ะ ดูตัวพี่ดิ
แต่มันบักเวลา
ดูตัวพี่ดิ
ตัวเรามากเลยแต่ว่าหนู ถ้างั้นอ่ะมันถ้ามันบัก3อ่ะแสดงว่าต้องเข้า4เอามาแล้วมาเข้า4
เวลาไม่เดิน
ก็ไม่เป็นไร
เวลาไม่เดิน พี่ว่าบักเซิร์ฟปะทำไมเวลาทำไมไม่เดิน
ไหน
เวลามันไม่เดิน
แต่ออกได้
บักอีก ขอออกเข้าไปแป๊บนึง โอเคไม่บักแล้ว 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 เวลามันเดิน เวลามันเดิน เวลาเริ่มแบบอะเวลาเริ่มเข้าอะมันเดิน ไม่บักแล้ว มันเป็นสีเขียวแล้ว
แกล้งน้องทำไม
นั่งรอแล้วกัน เพื่อนไม่ต้องมาดูหมาหรอก ฉันเป็นหมา ที่จะมาท้าพิสูจน์ผีเฉย
โอ๊ยแกล้งน้องทำไม
ถ้า นี่ไงไม่บักแล้ว
เข้ามาไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว
มันไม่บักแล้วเนี่ย ดูเวลาเห็นไหม เวลามันเดินอะ เนี่ย
นี่มันพร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอให้มันในนี่ก่อน ให้เวลาหมดก่อนแล้วเริ่มใหม่
เอาแล้ว
ไป เข้ามา เพื่อนก็ทำบักอีกแล้วโว้
อีเพื่อนบ้า
กดออกแล้วเข้าใหม่ แล้วนะ โอเคเข้าได้สักที เมื่อกี้มันบั๊กนะฮะ หน้าตาคุ้นๆนะฮะ เดี๋ยวขอเร่งแสงแมปนะฮะ โอเค สว่างจัง สว่างกว่าอีก
ไม่
เดินไปแบบไม่มีไฟสายเหรอ
สำรวจบ้าน
ทางนี้มันล็อก ทางนี้ล็อก ทางนี้ล็อก ห้องนี้ไปไม่ได้ ห้องนี้ล็อก
กระโดดได้ด้วย
ห้องมันล็อกระวังนะ เฮ้ยทางบันไดไปได้ไปทางนู้นก่อนทีละห้องก่อน ห้องโถง ไปทีละห้องก่อน
บอกว่าไม่มีอะไร
ไปทีละห้องก่อน ไปทีละที่ก่อน
มีบันไดด้วย ก็แบบเบาๆขึ้นไปไม่ได้อะ
ไปทีละมาดูตรงนี้ก่อนโอเคตรงนั้นตรงที่พี่ดูอ่ะ
ขึ้นเบาๆไม่ได้อะ ทำไมขึ้นไปไม่ได้ก่อนอะ
ลงไปเดินทะลุอันนั้นดิ ไม่ใช่บันไดนี่ทางนี้
เดี๋ยว
ห้องนั้นมีอะไร ไม่มันคือข้างล่าง ไม่ไปทางข้างล่างอ่ะ พี่เจอ ไอ้ที่พี่เจอคือ ที่มันเขียนคำว่าห้องโถงอ่ะ ทางนี้
แป๊บนึง
ห้องโถงปะ อ๋อ ทางนู้นไปได้ไหมอันนั้นที่เดิม เราไปหาเราไปทางเหมือนที่เราแบบ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยอีกทางนึงลงมาได้
ไหนบ้าง
มาขึ้นมาก่อน
ได้อะ
เป้าปามปามอีกทางนึงมาลงได้
หนูอยู่ข้างบน
พี่ว่าตรงบันไดมีอีกทางอ่ะ ไปได้ โอ้โห ทางนี้ไม่ขมควรไป โอ้โหมืดซะด้วย
ไหนอะพี่พี
มืดอ่ะ ทางนู้นมันพี่อยู่ชั้นสองกับเปาเนี่ยเปาไปไหนมานี่ อันนี้ ปาเอาเดี๋ยวกันนะปาไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ
เค็มเลยอะกินจิ้มแล้วดิ
ปาอยู่ไหนอะ
กินไม่ได้อะ เค็มเกินอะ
เอ๊ะ
อุ๊ยอะไรอะอะไรมันเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้
เอาวางเทียนโหมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห โอเคนั้นพี่วางเทียนในห้องนี้แล้วกัน
เอาแน่
เฮ้ย ในห้องนี้วางได้ โอ้โหเยอะไปหมดเลย วางไม่ วางให้หมดวางให้หมดนะเดี๋ยวพี่จะรอจุดห้องเทียนนะ ไม่ใช่อะไร เผื่อเจอผีในห้องสมุด <laughs>
อ๋อ แต่ห้องสมุดเล็กมาก
พี่อยู่ในห้องสมุดอะผีมาขอหวยก่อนอันดับแรก กัน เหลืออีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวจะเขียนชื่อแมปท้ายคลิป ข้างล่างคลิปว่าแมปอะไรเดี๋ยวขิงชื่อไว้ให้เหลืออีกจุดหนึ่ง ปามเหลืออีกจุดหนึ่ง ยังขึ้นอยู่อ่ะ
เอา อีกอัน ได้อยู่
อย่าบอกนะว่าให้จุด นี่เราจุดอยู่ อย่าบอกนะให้จุด
เดี๋ยวหนูเก็บให้
อุ๊ยจริงด้วย พี่ขอกระโดดขึ้นไปจุดก่อนได้ไหม เสียว
บ้านหมดเลย
อ่ะจุดให้หมด ให้มองเห็นสักทีเถอะ
ต้องขึ้นไปข้างบนอีก
มันอยู่ข้างล่างเพียบเลย ข้างบนเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยว
ไปห้องมันอยู่ห้องนี้เหรอ อ๋อทางเดินเลย ทำอะไรจุดแล้วอะไรค่อยๆไปฮะ บ้างค่อนข้างเต็มไปด้วยฝุ่นละอองเดี๋ยวบอกนะว่าให้เก็บไอ้ก้อนนี้
เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวข้างล่างมีอยู่ เนี่ย
What the
แล้ว เออเพราะว่าในกองไอกองอ่ะ
ห้องฝั่งนี้มาอยู่ห้องฝั่งนี้เออเก็บ ให้ครบ
เขาเก็บฝั่งนั้นอ่ะ ให้เก็บ
เออเหมือนมีประตูไปอะตรงนี้ไปได้ไหมประตูเนี้ย โอ้โอ้ไปได้พี่ไม่กล้าไปอะ น้องหมาไม่กล้าไป เอ๊ะ โอ้โห เอ๊ะ ไม่กวาดโอ้โหให้ลงไปอีกเลย อาสิเพนยา
เออเนี่ยแหละ ที่ไอ้นิกมันถาม ใช่ ที่มันบอกมึงกูอยู่กับกูไหมน่ะ มันตามไอ้เจ๋งมาจริงๆด้วย
ไม่มีตรงข้างบนเดี๋ยวพี่ทำเองไปอยู่ไปทำตรงนู้นเห็นอยู่จุดหนึ่ง
กูมา
โอเคข้างบนทำมาสิผีโอ้นึกว่าผีปิดประตูใส่อีเวนผีอย่าปิดประตูเด้อขอร้อง ไม่ไปไหนคะนั่นมันคืออะไรตรงไหนฉันไม่เห็นอะไรเลย มีคนอยู่ที่นี่ อ๋อไอตรงที่พี่ปิดไอตรงที่พี่ตรงประตูแน่นอน ใต้ดิน เอ้า หนึ่งนะโอเค เราไปกัน ต่อคนเดียวก็ได้ โอ้ อุ้ย ทุกคนว่าตัวนี้คุ้นๆไหม ตัวนี้น่าจะอยู่ในแมป The Remix อย่าบอกนะว่ามันมาจาก The Remix อย่าบอกนะบ้านนี้คือบ้านของอีตัวนี้ โอ้ my god อันนี้อะไรอะ เรือ เรือโจรสลัด โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย